เชฟจอมหอมครัว สอนทำปีกไก่ทอดกรอบครับ เมนูนี้เชฟกินได้ทุกวันเลยนะครับ อร่อยกรอบจนคำสุดท้ายครับ ทำกินเป็นกับแกล้มเพลินๆที่บ้านครับ ทำกินเองกรอบนอกนุ่มในครับ ทำกินทำขายเฮงแน่นอนครับ เมนูนี้ลองฝึกทำกันดู ปีกกลาง ห้าร้อย กรัมครับ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ พริกไทยป่นประมาณหนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็เริ่มขยำให้เข้าเนื้อเลยครับ ต้องบอกว่าขยำให้นานหน่อยนะครับ แป้งทอดกรอบ หก ช้อนโต๊ะครับ แป้งข้าวเจ้าอีกสองช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาครับ น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะครับ คนให้แป้งละลายให้เข้ากันให้หมดเลยครับ มาเริ่มในขั้นตอนเตรียมทอดเลยครับ นำไก่มาคลุกกับแป้งทอดกรอบก่อนนะครับ แป้งแห้งนะครับ คลุกเสร็จปุ๊บ แล้วค่อยไปคลุกในแป้งเปียกนะครับ ที่เราผสมกันไว้เมื่อกี้นี่ครับ นี่แหละครับ แล้วก็ตั้งไฟใส่น้ำมันใส่ไก่ลงไปเลยครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะครับ ทอดออกมาให้เหลืองกรอบตามที่ต้องการเลยครับ โอ้โห ขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้เลยครับ โอ้ ไก่กรอบน่ากินมากๆเลยครับ เมนูอร่อยๆอย่างนี้สามารถนำไปปรับสูตรนะครับ ทำขายได้เลยนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพ ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับ เมนูนี้ วัตถุดิบเครื่องปรุงทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ที่ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ดูกันให้จบคลิปก่อนนะครับ
อีกแรงๆเลย
ได้ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ โอ้โห เมนูนี้เด็ดเลยครับ ฉีกออกมาเนี่ย ร้อนซะ โอ้โห มือพองนะครับ <laughs>